วุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี จัดประเพณีสืบสานประเพณีสงกรานต์และร่วมการประชุมครั้งที่ 2/2567 ครับ ช่วงบ่ายวันที่ 20 เมษายน 2567 ที่ห้องประชุมอาคารพลเอกชวลิตยงใจยุทธ โดยก่อนการประชุมได้ร่วมกันจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์ พิธีสรงน้ำพระพุทธทิพยอลงกรณ์และร่วมกันสรงน้ำพระ โดยมีวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี เป็นพระคุณเจ้า 3 รูปประกอบด้วย พระครูภัทรธรรมคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมาราม พระครูสุวัฒน์จันทโชติ เจ้าคณะอำเภอโคกเจริญ เจ้าอาวาสวัดสามัคคีประชาราม พระครูวิจิตรธรรมพิทักษ์ เจ้าอาวาสวัดเขาจระเข้ หลังจากนั้นรดน้ำดำหัวขอพรจากประธานและคณะกรรมการวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
จากนั้นเข้าสู่วาระการประชุมโดยพลเอกธนศักดิ์เก่งถนอมม้า
โยนเฮจ้าโทน
ประธานสภาวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพงษ์ปนาถกุล ประธานวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี รายงานความก้าวหน้าของวุฒิอาสาธนาคารสมอง ความก้าวหน้าของข้าวขาวชัยนาท ตามที่พันเอกเฉลียวแสงพึ่ง เป็นผู้แทนในการสั่งซื้อข้าวสาร จากศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดจำนวน 60 ถุง ถุงละ 5 กิโลกรัม ในราคากิโลกรัมละ 25 บาท ซึ่งข้าวสาร 1 ถุง 5 กิโลกรัม ราคาถุงละ 125 บาท และในครั้งนี้พลเอกธนศักดิ์เก่งถนอมม้าประธานสภาได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายมาส่งมอบให้กับวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี โดยเลขาธิการได้รับมอบไว้เรียบร้อย และได้ดำเนินการจำหน่ายให้แก่วุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรีต่อไปจากนั้นเป็นการประชุมเรื่องความก้าวหน้าการจัดทำหนังสือทำเนียบวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี มติที่ประชุมกรรมการบริหารวุฒิอาสาธนาคารสมอง เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2567 แต่งตั้งพระครูภัทรธรรมคุณด็อกเตอร์เป็นรองประธานสภาวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี แต่งตั้งพันโทเฉลิมชัยพ่วงสาคร เป็นเลขาธิการสภาวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี แต่งตั้งพันเอกเฉลียวแสงพึ่ง เป็นเจ้าพิธีและพิธีกร แต่งตั้งผู้อำนวยการคำนึงเย็นจิตและนางชุติมาเกิดเอี่ยมเป็นโฆษก แต่งตั้งนางสาวพินรัตน์ทุยแปร และนางสาวสโรชาจงผู้ เป็นเครือข่ายวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี และแต่งตั้งผู้อำนวยการสำรวยวัฒนวงศ์เป็นผู้ช่วยนายทะเบียน และเข้าสู่พิธีสถาปนาวุฒิอาสาธนาคารสมองได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ฤทธิ์ทองดี นายไพรสนอสัง นายวิบูลย์เตียวสมบูรณ์กิจ ดร.วิศวกรไพฑูรย์สิงห์ไข่มุก และการปาฐกถาพิเศษ โดยดร.ณรงค์ศรีธรรมา เรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดร.ปรดา นิมิตภูวดล เรื่องการบริหารจัดการสารสนเทศ และเทคโนโลยีในสังคมยุคใหม่ และนายไพรสนอสัง เรื่องคนจนกับที่ดินทำกิน สำหรับความเป็นมาของธนาคารสมอง ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงชี้แนะให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นมีผู้เกษียณอายุแล้ว แต่ยังคงมีความรู้ความสามารถ และช่วยงานด้านต่างๆ อันจะเป็นประโยชน์แก่สังคมและบ้านเมืองได้ เพราะบุคคลเหล่านี้ถือเป็นมันสมองของประเทศ นับเป็นการจุดประกายริเริ่มแนวคิดในการจัดตั้งธนาคารสมองขึ้นโดยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช. ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นหน่วยทะเบียนกลางในการรวบรวมข้อมูล จัดทำทำเนียบวุฒิอาสาธนาคารสมอง จำแนกเป็นรายสาขาการพัฒนาประเทศ รวมทั้งสิ้น 21 สาขา และประสานเชื่อมโยงภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนงานร่วมกันในพื้นที่ รวมทั้งทำงานร่วมกับมูลนิธิพัฒนาไทย ในการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนงานของวุฒิอาสาผู้ซึ่งอุทิศตนเพื่อทำประโยชน์แก่ประเทศชาติ
มันก็หลากหลายนะ
คนอื่นนะฮะหรือว่าแยก Grand Opening หรือว่า Kick
แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่งอันหนึ่ง
50 คน แต่ละคนเนี่ยไปเชิญเครือข่ายมา10 ท่าน